จุดให้ดมไหมเหรอ ให้ดมตรวจสาธารณสุขอำเภอพานเนาะ เบื้องต้นนี่ ทีมเนี่ยจะเข้ามาตอนนี้คือจะมาช่วยดูเนาะมาช่วยกันเพราะว่าไอ้อุบัติการณ์ที่เด็กเกิดท้องเสียเนี่ยตอนนี้ผมก็กำลัง เรื่องการรักษาเขาก็รักษาไปถึงอย่างเนาะแต่ทีมผมเนี่ยจะมาศึกษาสิ่งแวดล้อมมาหาจุดที่มาช่วยเหลือกันว่าเขาจะเติมเต็มเนาะเผื่อว่าให้มันเกิดเหตุการณ์ซ้ำไอ้กัน จะมาหาแนวทางเบื้องต้นตอนนี้ที่ผมแนะนำป้าของเขาคนไว้สองอย่างก็คือหนึ่งห้องน้ำเนี่ยมันอยู่ชิดตรงที่ทำครัวเลย
ต้องอาหารก็จะ
ตั้งแต่กี่โมงครับ
7 โมงแมลงมาเลยอะ
อ๋อแล้วหลังจากนั้นนี่ปามาหาหมอเลยก็
ยังมาแต่เจ้าเนี่ยเจ้าแต่เจ้านึกว่ามันหายแล้วมันหักเตี่ยรู้ต้องสองอะ
อืม
จะหักกันนะเอาถุง
แล้วเราไปโรงเรียนก็
วันนี้แบบไปเอากับแหลกเอาไปอนามัยอนามัยไปส่งมาพาไป
อ๋อไปอนามัยกันเยอะก็นักเรียนหลายคน
เจ้าเยอะกัน
อ๋อตั้งแต่กี่โมงเป็นตั้งแต่กี่โมง
มันเป็นตั้งแต่ประมาณมันตอนแลงกับตอนเย็นแล้วมันก็หากแล้วมันก็หายไปน่ะแต่แม่เจ้ามันมีมันก็ กินมันตีนไปโรงเรียนแล้วมันใครไปที่โรงเรียนน่ะมันเลยส่งมานักคนนัก
เออ
เทียบหมดเดี๋ยวเกินก็
เออเออ
บางคนก็ไปโรงเรียนได้
เป็นกันกี่จันเป็นกันกี่จัน
โอ้หลายจ้างการนี่อยู่ป.3ป.4 มันน่าจะเป็นอาหาร ใช่น้องหากได้เนาะตีเนาะ
อ๋อเป็นตั้งแต่กี่โมงก็ครับ
ประมาณสัก ทุ่มนะฮะเพราะว่ามาแต่ว่ามาพานมารถอัดแล้วก็พลิกไว้ก็ไปหาบถึงบ้านก็หาบประมาณทุ่มปลายเนี่ย แล้วก็ ถ้านอนก็เป็นอย่างนั้นกลางคืนน่ะ
ครับ
เจ้ากับปกติ แต่ไปโรงเรียนเนี่ยจูมานิ่มหลอกมันได้ไปจะได้หมูมันอาการอะไรจะ มาไม่ได้ บางคนไปโรงเรียนได้กับเมาหัว แล้วก็
แล้วก็คนอื่นๆเหรอ
บ้าน นะคนอื่นก็ไปโรงเรียนกับที่กับตัวมาก็มีฮะ ไปอนามัยไอ้ส่งมาก็ตัวมาก็มีบ้านใกล้ๆฮะ
อืม
นอกนั้นอยู่ป.2อยู่หันอยู่จุฬา
ครับ
ในสมาธิ
อืม
เราบางส่วนเนี่ยเราก็บ่ฮู้ว่ากินอะหยังซึ่งถ้าเป็นว่าศูนย์เด็กเล็กนะมันเป็นละอ่อน2 ขวบเนาะ2 ขวบ ถึง3 ขวบ3นี่ก็บ่ถึงแต่2 ขวบ2 ขวบปลายน้อยๆเนาะ มันกินทำไมมันบ่เป็น ข้าวหมูแดง ถ้าเป๋นข้าวหมูแดงนะ แต่ผลไม้เนี่ยคือเขาบ่กิ๋น แต่ว่าศูนย์เด็กเล็กนี่บ่กิ๋นข้าวหนม แต่บ่ซื้อหยังกิ๋นในโรงเรียนเนาะ แต่นี่เขาละอ่อนใหญ่นี่มันจะซื้อตี้ว่าเฮามีร้านก๊าตี้เขาประมูลกิ๋นอี้นะ ซึ่งก็บ่เข้าใจ๋เหมือนกั๋น ว่าเกิดจากอะหยัง ถ้าข้าวหมูแดงนี่เฮาบ่ใจ้ว่าทำครั้งเดียว เฮาทำมา อุ้ย หลายสิบปี๋ ซึ่งกับแม่ครัวคนเดียวกั๋นเนี่ย แต่มันยังมาบ่เป๋น แล้วทำไมตั๊ดนี้มันถึงเป๋น ก็เลยหาสาเหตุก็บ่ได้ แต่ว่าเฮาทำค้างคืน เฮาก็ว่าอยู่นะ แต่อันนี้มันใหม่เนาะ วันต่อวันแล้วก็มาเจ๊าอะ แล้วทำอาหารเด็กอะ หมู่ครูยังไปจ้วยซอยอยู่ เพราะว่าบ่ตัน ละอ่อนก็เข้าแถวกั๋นละ ละอ่อนเข้าแถวแล้ว ข้าวนี่ฮ้อนๆ เลยอะ ตักเอามาใส่ในหม้อ เพราะอาหาร ข้าวนี่นักเรียนจะตักเอง แต่กับนี่จะเป๋นแม่ครัวตักของครู ของครูจ้วยกั๋นตัก ทุกอย่างทำจะบ่ทันหรอก จะว่ามันโดนแมลงวันตอมอย่างนี้ก็บ่ใจ้ เพราะว่าหมู่ครูอะมาจ้วยกั๋น เพราะมันบ่ตัน มันเป๋นของตี้ฮ้อนๆ ทั้งนั้นล่ะ บ่มีของเย็นเลย อาหารนะ แต่ว่าเป๋นครูอาหารกลางวันมานี่เกือบ 30 ปี๋ละ ก่ำลังมาเจอเนี่ยครั้งแรก